สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนแล้วก็อาจารย์เบียร์นะครับในคลิปนี้เราก็มีไฟฉายจาก olight มารีวิวให้ชมกันนะครับก็เป็นรุ่นใหม่เพิ่งจะออกมานะครับเป็นรุ่น
หลังจาก
PL-3R นะครับ
ห่างหายไปนาน
ใช่เราไม่ได้รีวิวไฟฉาย olight เนี่ยเป็นปีแล้วนะครับก่อนหน้านี้เวลาออกรุ่นใหม่ๆมาก็จะส่งมาให้เรารีวิวเป็นประจำแทบจะทุกเดือนเลย
ครับ เขาน่าจะขายดีแหละ
ใช่ช่วงหลังๆคือเขาขายดีแบรนด์ติดตลาดไปแล้วเขาก็เลยไม่จำเป็นต้องให้เราช่วยโปรโมทนะอันนี้ก็พูดกันตรงๆมันคือเรื่องจริงนะครับนี่ส่งมาตัวแรกในรอบปี
Ma Doo Gun
เดี๋ยวอย่าเพิ่งดูพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นเดือนนี้ก่อนนะครับ
ได้เลย
เดือนกรกฎาคม 2566 นะครับโปรโมชั่นเริ่มวันที่ 12 กรกฎาคมเวลา 2 ทุ่มนะครับแล้วก็มีไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคม 8 โมงเช้านะครับหมดโปรนะก็หลายวันอยู่ โปรโมชั่นนี้ก็ลดหลายรุ่นนะครับลดเยอะด้วย ตั้งแต่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง 40-50% น่ะท่านลอง เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ olight ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วก็ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสามารถคลิกลิงก์แล้วก็เข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้ลดแลกแจกแถมเยอะมากท่านที่ลงทะเบียนใหม่นะครับเป็นลูกค้าใหม่แค่ท่านสมัครสมาชิกในเว็บ olight นะแล้วก็ลงทะเบียนเข้าไปในระบบแบบนี้ท่านก็จะได้ของแถมเป็นไฟฉายพวงกุญแจรุ่น i3E EOS สีส้มนะครับสวยงามแล้วก็ใช้ได้ดีเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับอันนี้คือแถมฟรีสำหรับทุกท่านนะท่านละ1ชิ้นที่ลงทะเบียนนะครับ ขนาดเนี่ยเล็กมากผมก็ใช้พกอยู่นะครับไม่รู้ใส่ไว้ในพวงกุญแจอันไหนไม่แน่ใจเนี่ย เล็กๆจิ๋วๆแบบเนี้ยส่องโคตรไกลเลยนะครับส่องไกล 44 เมตรความสว่างสูงสุด 90 ลูเมนใส่ถ่าน 3A 1 ก้อนแล้วก็อยู่ได้นานผมใช้มาเนี่ยนั้นจะประมาณ 2 ปีแล้วถ่านยังไม่หมดเลยผมเชื่อไหม มีอันหนึ่งสีดำของผมที่ติดอยู่นะครับอันนี้คือแถมฟรีนะแถมฟรีมูลค่ามันน่าจะ300กว่าบาทถ้าจำไม่ผิดนะครับมันจะเด้งไปที่ตะกร้าสินค้าอัตโนมัติเลยนะครับท่านไม่ต้องคลิกอะไร สำหรับคลิปนี้นะครับตัวที่เราจะมารีวิวกันก็บอกไปยังเมื่อกี้ว่าเป็นรุ่นอะไรบอกแล้วเนาะ
เป็น บอกแล้วนะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้เป็นไฟฉายอย่างเดียวนะครับไฟฉายติดปืน
รุ่นใหม่ล่าสุด ไม่มีเลเซอร์ นะครับ
เป็นไฟฉายอย่างเดียว
PL-3R ความสว่างสูงสุดเขาเขียนไว้หน้ากล่องเลยนะครับเนี่ย 1,500 ลูเมนส์แล้วก็ส่องไกล 205 เมตรนะครับ
ครับ จุดเด่นของตัวนี้ มั่งดีกว่านะก็จากที่เราเคยคุ้นชินกับระบบ
ล็อก
ล็อกแบบ
ที่เป็นตัวหนีบ
Quick Lock นะครับปลดเร็วแบบปลดเร็วแต่ตัวเนี้ยเขาจะเป็นแบบไขน็อตนะครับเราคลายออกมาเวลาใส่นะเราคลายออกมาแล้วกดปุ๊บมันก็จะถ่างพอถ่างมาเราก็หนีบเข้ากับรางไฟฉายแล้วก็หมุนล็อกเข้าไปนะครับข้อดีของระบบล็อกแบบนี้มันก็จะแน่นหนานะครับใน
ราง
ในเรื่องความแน่นเนี่ยมันแน่นกว่าระบบ Quick Lock แหละ
ใช่เพราะว่าเราไขมือไง
ครับแล้วก็ข้อเสียของมันก็คือมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยในการปลด
ช้า
นะครับ
เวลาถอดเข้าถอดออกจะช้าหน่อยนะครับแต่มันแน่น
ครับ แล้วก็ ใช่ตัวเนี้ยมันเลื่อนได้นะครับมันสามารถเลื่อนได้ด้วยการ กดให้มันถ่างออกนะครับแล้วก็เลื่อน มันจะเลื่อนได้3ระดับนะครับตามขนาดความยาวของลำกล้องปืนมันก็จะถอยเดินหน้าถอยหลังไปให้ตัว
ใช่
สวิตช์เนี่ยมันอยู่ใกล้กับ
นิ้ว
นิ้วเรามากที่สุดมันจะมาชนกับกรงไกนะ
บางคนนิ้วสั้นนิ้วยาวก็ปรับระดับได้เลื่อนเข้าเลื่อนออกลองติดปืน
ใช่ ลองใส่นะครับ SIG P320 ให้ดู แต่ตัวเนี้ยถ้าใส่ P320 นะครับรางของ 320 จะเป็น Picatinny ก็ควรจะเปลี่ยน
อะแดปเตอร์
ให้มัน
เปลี่ยนเป็น Picatinny
ของมันดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น เรามันเป็นของ Glock อยู่มันก็จะขยับเดินหน้าถอยหลังได้นะ
ใช่ขยับนิดนึงนะครับ เนี่ยมันจะเสียเวลาตรงต้องหมุนล็อก
ครับ ใส่มาปุ๊บเนี่ยมันจะเลื่อน ได้นะครับ เนี่ยมันเลื่อนเดินหน้า ถอยหลังได้เราก็เลื่อนถอยหลังมาให้ชิดกับ
ใกล้นิ้ว
นิ้วเราเลยนะครับแล้วก็บิดล็อก ถ้ากลัวไม่แน่นก็เอาเหรียญ นะครับบิด ให้มันแน่นอีกที
ไขควงเหรียญอะไรก็ได้เครื่องมือง่ายๆนะครับ
ใช่ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับสวิตช์ก็จะมีทั้งซ้ายและขวานะครับเปิดได้ทั้งสองด้าน โหมดการใช้งานของไฟฉายตัวนี้นะครับก็จะมีโหมดสว่าง นะครับโหมดสว่างมากนะครับแล้วก็สว่างน้อยนะครับ
แล้วก็ double click นะครับเปลี่ยนโหมดกดเร็วๆ2ครั้งนะฮะ แล้วก็มีโหมดกระพริบ
strobe นะครับ
strobe นี่กดไง
กดพร้อมกันสองข้าง
กดพร้อมกัน2ปุ่มนะครับ
ครับ
คือเท่าที่เราลองส่องดูเนี่ยค่อนข้างสว่างนะครับแสงจะไม่จ้าเป็นสีขาวซะทีเดียวนะครับจะออกนวลๆนิดนึง
สว่างมากนะ
ถือว่ากำลังดีนะครับ
กล็อก17หน่อย
ติดก๊อก17ตัวนี้ใส่รางก๊อกอยู่ก็จะพอดีกัน
ด้วยตัวไฟฉายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวนะมันก็จะ
ใช่ โผล่พ้นปลายกระบอกมานิดนึงแต่ก็ดูสมส่วน
ดูสมส่วนกว่าหน่อยนึง
นะครับดูสมส่วน ก๊อก17ก็เป็น full size เนาะจะยาวกว่า320เมื่อกี้เล็กน้อยนะครับ
ใช่
ก็จะดูเข้ากับปืนดีนะฮะ ลองติดกับปืนยาวดูบ้าง
ปืนยาวก็ติดได้นะครับ
ปืนยาวที่มีรางนะครับ
ไอ ตัวราง Picatinny ที่เราอธิบายไปตอนแรกเนี่ยมันจะถ้าเกิดว่าเราเอามาใส่พวกปืนยาวพวกปืนลูกซองอะไรเงี้ยจะเห็นผลชัดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเอารางที่มันไม่พอดีมาใส่เนี่ยมันจะเลื่อนหน้าเดินหน้าถอยหลังได้นะครับเมื่อมันเลื่อนเดินหน้าถอยหลังขยับได้เนี่ย โอกาสที่แรงกระชากเนี่ยมันจะกระชากตัวไฟฉายให้มันขยับเดินหน้าถอยหลังมันจะสูงนะครับเราก็ควรจะเปลี่ยนให้มันถูกฝาทุกตัวนะตัวรางมัน
ตัวอะแดปเตอร์มันนะ
นะครับตัว นี้ติดกับ MK12
อันนี้ติดด้านล่าง
ติดข้างล่างนะครับติดด้านล่างได้ติดด้านข้างได้นะครับตรงไหนก็ได้ที่มันมีราง
ใช่
Picatinny ติดได้หมดนะครับเปิดปิด
แล้ว
ก็สามารถนะไม่ได้ลำบากมากนะครับ
ตัวเนี้ยมันสามารถซื้อสวิตช์หางหนูมาต่อพ่วงได้นะครับข้อดีของเขาก็คือเป็นสวิตช์แบบแม่เหล็กอ่ะ
ครับ
มาติดตรงที่ชาร์จเลยสวิตช์หางหนูแบบที่เคยรีวิวไปในรุ่นก่อนหน้านี้นะครับในเว็บเขาก็มีนะครับ ลองดูสำหรับปืนยาวเนี่ยผมคิดว่าสวิตช์หางหนูมันจะเหมาะกว่า
ครับ
นะครับ เพราะว่ามันจะอยู่ที่ด้ามอยู่ใกล้มือเลย
แล้วก็ด้วยตัวเนี้ยมันเป็นไฟฉายที่มีรูปทรงเนี่ย แบนนะครับแบนไม่ได้กลมเหมือนกับ
ใช่
รุ่นก่อนๆฉะนั้นเมื่อมันติดปืนยาวไปเนี่ยตัว
ใช่
ไฟฉายมันก็จะ เรียบแล้วก็แบนมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบไฟฉายที่มันใหญ่ๆอย่างพวกโอดินอะไรพวกนั้นนะ อยากเอาไฟฉายตัวเดียวติดทั้งปืนสั้นปืนยาวนะตัวเนี้ยเหมาะนะครับ
ใช่
ไม่ได้ลำบากนะครับใช้ได้
ไม่ต้องใส่หางหนูก็ใช้ได้ดีนะครับ
ก็พอได้นะครับสำหรับเป็นไฟฉายอันเดียวติดได้ทั้งปืนสั้นปืนยาว อเนกประสงค์
ใช่ อ่ะพูดถึง คุณสมบัติมันหน่อยไหมเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะว่าความสว่างสูงสุด 1,500 ลูเมนส่องไกล205 เมตรนะครับน้ำหนักก็ค่อนข้างเบานะประมาณ107 กรัมเท่านั้นเอง ก็ประมาณขีดหนึ่งนะครับถือว่าเบา กันกระแทก1 เมตรนะครับถ้าเกิดตกจากที่สูงก็ไม่เกินนี้ก็จะไม่เสียหายนะครับ กันน้ำมาตรฐาน IPX6 รันไทม์สูงสุด100 นาที ก็ถือว่านานนะเวลาใช้จริงก็ไม่ได้
100 นาทีเลย
เปิดนานขนาดนั้น100 นาทีในชั่วโมงกว่านะ
ครับ
แล้วก็ รับประกัน2 ปีนะครับ พูดถึงราคา เต็มก่อนนะครับราคาเต็มเนี่ย 3,400 บาทนะครับ 3,400 บาท มี2สีนะมีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลที่เขาส่งมาให้เรานี่เป็นสีดำนะครับ ดูในหน้าเว็บไซต์มีสีน้ำตาลด้วยราคาเท่ากันนะครับทั้ง2สี ถ้าซื้อในช่วงโปรโมชั่นนะครับลด 30% เหลือ 2,380 บาท
ว้าว
ราคาดี แต่แค่นี้ยังไม่พอนะครับ แนะนำให้คุณซื้อพ่วงนะครับถ้าคุณซื้อตัวเดียวเดี่ยวๆเนี่ย 2,380 ถ้าคุณซื้อพ่วงกับไฟฉายพกพานะเช่น ไฟฉาย i3T คุณเพิ่มเงินอีก56 บาท
ว้าวได้ไฟฉาย
คุณได้ไฟฉายอีกอันหนึ่ง
พกพาอีกตัวหนึ่ง
ใช่
คุ้มมาก
ต้องซื้อพ่วงนะครับเขาจะมีในหน้าเว็บตอนที่สั่งอ่ะเขาจะมีให้เลือกว่าเราจะพ่วงกับไฟฉายรุ่นไหน นะครับแล้วมันจะลดเยอะขึ้นจากที่ซื้อตัวเดียวเนี่ยลด 30% แต่ถ้าเกิดคุณซื้อพ่วงมันจะลด 40% 45% อะไรแบบเนี้ยลองกดเข้าไปดูแนะนำให้ซื้อพ่วงคุ้มค่าที่สุดนะครับอย่างไฟฉายพกพา i3T นั่นเนี่ย ราคาเต็มมัน750นะแต่ถ้าเกิดซื้อพร้อมไอ้ตัวเนี้ยเท่ากับเราซื้อได้ในราคา56 บาท
ครับ
โคตรคุ้มเลยนะ
คุ้มมาก
หรือ เราจะซื้อตัวนี้2ตัวพร้อมกันก็ได้ ถ้าซื้อตัวเดียวเนี่ย 2,380 ถ้าซื้อ2ตัวพร้อมกันเหลือ 2,040
ชวนเพื่อนนะครับ
ใช่
ชวนเพื่อนมาแชร์กันคนละตัวก็จะประหยัดไปได้อีก
2,040 นี่โอ้โหราคาพอๆกับ
มันถูกมากอ่ะ
<laughs> พอๆกับของเล่นอะ <laughs> ที่มันก้องแก๊งอะ นี่มัน olight นะครับ
มาก
แล้วก็แบรนด์ระดับโลกเหมือนกันนะ
ครับ
<laughs> เฮ้ยมันถูกจริง
ถูกจริง
อันนี้เราก็ไม่ได้อวยไม่ได้อะไรอะนะ
ๆครับ
แต่ก็พูดกันตามเนื้อผ้า
ก็จากที่ใช้งานนะครับใช้งานเองด้วยแล้วก็ ผมก็ขายไปหลายอันแล้วเหมือนกันนะก็ยัง
อาจารย์เบียร์ก็เป็นตัวแทนด้วยนะครับ
ใช้ดีนะครับแล้วก็ ลูกค้าซื้อไปก็ happy นะครับราคาไม่สู
ใช่
งโดดเวอร์นะครับก็
มีปัญหาก็เคลมได้รับประกันนะครับ
ใช่ เคลมง่ายดูแลดีครับ
ใช่ ก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหากันเนาะ
ลองดู
เข้าใจว่าในเว็บเขาเนี่ยมันจะมีเกมให้เล่นด้วยนะหมุนวงล้ออะไรแบบเนี้ยแจกของรางวัล แล้วก็ ถ้าเกิดซื้อเยอะได้ตามจำนวนที่เขาตั้งไว้นะครับ เช่น 5,000 7,000 10,000 อะไรแบบนี้มันก็จะมีของแถมตามจำนวนที่เราซื้อด้วยนะครับก็ลดแลกแจกแถมล่ะครับไม่มีแลก ลดแจกแถม
ลด แจกแถมก็พอแล้ว <laughs> นี่ก็คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วอะ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
มันมีไอ้นี่ด้วยส่วนลดเพิ่มสำหรับตัวที่ไม่ร่วมโปรโมชั่นนะครับ กรอกรหัสส่วนลดตรงที่ชำระเงินหน้าชำระเงินมันจะมีให้ใส่รหัสส่วนลดนะครับให้พิมพ์ว่า Ma Doogun ชื่อช่องนะครับเป็นภาษาอังกฤษ จะลดอีก 12% ถ้าท่านใดสนใจก็เข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันได้ในเว็บไซต์ olight นะครับ ลิงก์ก็อยู่ตรงคอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างนะครับแล้วก็ตรงคำอธิบายใต้คลิปทิ้งไว้ให้2ที่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับอาจารย์เบียร์ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ
ไม่อยากจะพูดเยอะเพราะอาจารย์เบียร์ค่อนข้างเหนื่อยนะครับอาจารย์เบียร์หัวใจไม่ปกตินะใกล้ตายแล้วนะครับดูสีหน้าซะก่อนนะฮะ
ใจไม่ปกติ อย่างนะครับ
โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ